นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าสำนักงานประกันสังคมได้ดำเนินการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มแรกให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ไปแล้วกว่า 1,300,000 ราย ขณะนี้คณะทำงานบริหารจัดการและกระจายวัคซีนได้เตรียมจัดศูนย์ฉีดวัคซีนเพื่อให้บริการแก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ในการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 โดยจะเริ่มฉีดในวันที่ 16 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปเป็นวัคซีนยี่ห้อ AstraZeneca ทั้งหมด โดยผู้ประกันตนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 เป็น AstraZeneca จะได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 เป็นยี่ห้อ AstraZeneca เหมือนเดิม โดยผู้ประกันตนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน ถึงวันที่ 21 กรกฎาคม จะได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมนี้ไปจนถึง 28 กันยายน ส่วนกลุ่มฉีดสูตร 2 ซิโนแวคบวก AstraZeneca แบบสลับวัคซีน ตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ คือผู้ประกันตนที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกเป็นยี่ห้อซิโนแวคจะได้รับเข็มที่ 2 เป็นยี่ห้อ AstraZeneca ทั้งหมดเช่นกัน โดยผู้ประกันตนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม จะได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 27 สิงหาคม ขณะที่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ในกลุ่มจังหวัดภาคผลิตสำคัญ 5 จังหวัดได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสาคร และนครปฐม จะได้รับวัคซีนตามสูตร 2 ซิโนแวคบวก AstraZeneca ตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคม ถึง 13 สิงหาคม จะได้รับเข็มที่ 2 เป็นยี่ห้อ AstraZeneca ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม จนถึง 27 สิงหาคม และในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 ในกลุ่มจังหวัดภาคผลิตสำคัญ EEC และสมุทรปราการที่ได้รับวัคซีนตามสูตร 2 ซิโนแวคบวก AstraZeneca ตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคม ถึง 20 สิงหาคม จะได้รับวัคซีนเข็ม 2 เป็นยี่ห้อ AstraZeneca ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม ไปจนถึง 10 กันยายน
ความวิตกกังวลของคนที่ฉีดเข็ม1คิดว่าเข็ม2จะได้เมื่อไหร่นั้นเราเองยอมรับนะครับว่าเรามีการประสานงานกับกรมควบคุมโรคมาตลอดวันนี้เข็ม2เรียนพี่น้องผู้ใช้แรงงานในมาตรา33ทุกคนว่าที่ท่านฉีดไปแล้วล้านกว่าคนในเข็ม1เข็ม2ในกทมท่านจะได้รับตั้งแต่วันที่16สิงหาเพราะครบรอบแล้วนะครับแล้วก็5จังหวัดชายขอบที่ได้ชิโนแวคไปเข็ม1เข็ม2คือแอสตราก็จะได้วันที่16สิงหาไล่ขึ้นไปเหมือนกัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวด้วยว่าสำนักงานประกันสังคมได้เตรียมพร้อมศูนย์ฉีดวัคซีนกระจายทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้ง 12 เขตความรับผิดชอบ รวม 26 จุดฉีด และทั้ง 5 จังหวัดเรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งแจ้งนัดหมายให้ผู้ประกันตนทราบวันเวลาและสถานที่รับวัคซีนล่วงหน้าผ่านทาง SMS เข้าโทรศัพท์มือถือให้ผู้ประกันตนทราบตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นมา หรือสามารถตรวจสอบวันนัดหมายฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ได้ที่หน้าเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th อีกช่องทางหนึ่งด้วย หากไม่พบข้อมูลให้รีบแจ้งนายจ้างหรือ HR ของบริษัทโดยด่วน นิตยาคุณสิม รายงานค่ะ